เชื่อว่าณเวลานี้คงไม่มีใครหรือนักวิทยาศาสตร์คนไหนกล้าออกมาปฏิเสธว่า โลกของเราเป็นเพียงดาวเคราะห์ดวงเดียวที่มีสิ่งมีชีวิต ไม่มีสิ่งมีชีวิตอื่นใดอาศัยอยู่ในเอกภพอันกว้างใหญ่ไพศาล ถึงแม้ปัจจุบันนักวิทยาศาสตร์และนักดาราศาสตร์ทั่วโลกกำลังพยายามระดมสมองพร้อมด้วยเครื่องมือและเทคโนโลยีอันทันสมัยมากมายเพื่อออกค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก รวมทั้งองค์การนาซาซึ่งเป็นหัวหอกสำคัญในการค้นหาสิ่งมีชีวิตนอกโลก ออกมาเปิดเผยสิ่งที่ค้นพบว่าส่วนใหญ่จะเป็นเพียงความเป็นไปได้ที่จะพบสิ่งมีชีวิตเท่านั้น พวกเขายังไม่เคยเปิดเผยการพบเห็นกับมนุษย์ต่างดาวตัวเป็นๆเลยสักครั้ง ถึงกระนั้นก็ไม่ได้หมายความว่าประเด็นสิ่งมีชีวิตนอกโลกจะเป็นเรื่องต้มตุ๋นหลอกลวงประชาชนแต่อย่างใด เพราะนักวิทยาศาสตร์ก็เชื่อว่ามันเป็นไปได้อย่างแน่นอนที่ในเอกภพขนาดมหึมานี้จะมีดาวดวงอื่นอีกที่มีสิ่งมีชีวิตอาศัยอยู่ แม้แต่ระบบสุริยะของเรานักวิทยาศาสตร์ก็พบหลักฐานว่าเคยมีสิ่งมีชีวิตเกิดขึ้นแล้วเช่นกัน อีกคำถามหนึ่งที่สำคัญมากในทางวิทยาศาสตร์ก็คือมีดาวดวงใดอีกหรือไม่ที่มนุษย์โลกจะสามารถอพยพออกไปใช้ชีวิตอยู่ได้ในวันข้างหน้า หากวันหนึ่งโลกของเราไม่สามารถอยู่อาศัยได้ด้วยเหตุใดเหตุหนึ่ง ไม่ว่าจะเป็นสงครามโลก โรคระบาด หรือแม้แต่ดาวเคราะห์น้อยชนโลก นั่นทำให้เป็นหนึ่งในโครงการของนาซาหรือองค์การบริหารการบินและอวกาศแห่งชาติได้ถือกำเนิดขึ้น เพื่อศึกษาค้นคว้าดาวดวงอื่นในจักรวาลว่ามีอีกหรือไม่ที่มนุษย์จะสามารถอาศัยอยู่ได้ในอนาคต เมื่อไม่นานมานี้ ในปี สองพันสิบเอ็ด ได้มีการส่งยาน คิวริออสซิตี้ ซึ่งนับเป็นยานอวกาศเคลื่อนที่ลำที่สี่ ลงไปจอดบนดาวอังคารได้สำเร็จในปี สองพันสิบสอง ยานลำนี้ได้ทำการถ่ายรูปพื้นผิวดาวอังคารส่งกลับมายังโลกมากมายหลายภาพด้วยกัน ทำให้สาธารณชนได้รับทราบความจริง ในบรรดาภาพมากมายมหาศาลที่ยานอวกาศถ่ายมาได้ มีอยู่จำนวนหนึ่งที่ชวนให้ฉงนฉงายสงสัย แม้ว่าเป็นเพียงส่วนหนึ่งที่นาซานำมาเปิดเผยเท่านั้นก็ตาม เพราะดูเหมือนว่ามันจะเป็นภาพที่เราคุ้นตากันเป็นอย่างดี มันเคยปรากฏให้เห็นอยู่บนโลกของเราเมื่อหลายพันปีมาแล้ว และที่สำคัญที่สุดก็คือภาพมีความผิดปกติ บนพื้นผิวของดาวอังคารเหล่านั้นช่างคล้ายคลึงกับสิ่งที่ชาวอียิปต์โบราณหรือชาวอายคุปต์โบราณได้เคยรังสรรค์ไว้บนโลกของเรา นั่นจะแปลว่าเคยมีอารยธรรมที่รุ่งเรืองบนดาวอังคารมาก่อนจริงหรือไม่ และถ้ามีจริงชาวอายคุปต์หรือชาวอียิปต์โบราณจะไปเกี่ยวข้องกับอารยธรรมบนดาวอังคารเหล่านั้นอย่างไร เราจะมาวิเคราะห์และค้นหาความจริงไปด้วยกัน จริงๆแล้วภาพสิ่งผิดปกติหรือภาพแปลกตาที่ยานสำรวจดาวอังคารถ่ายภาพมาได้ตั้งแต่ยุคเริ่มแรก มีภาพที่ส่งกลับมายังโลกปรากฏให้เห็นมากมายหลายต่อหลายครั้งแล้วที่ดูแปลกตา และที่ดูจะฮือฮาที่สุดในยุคแรกก็คงหนีไม่พ้นใบหน้ามนุษย์บนดาวอังคารที่ถ่ายได้โดยยานไวกิ้งหนึ่งในปี หนึ่งเก้าเจ็ดหก มันมีความคล้ายคลึงกับใบหน้าของคนบนพื้นผิวของดาวอังคารจริงๆ แต่ภายหลังเมื่อมีการถ่ายภาพในตำแหน่งเดิมซ้ำอีก ก็ทำให้เห็นได้ชัดว่าใบหน้าที่ว่าเหมือนคน มันกลับกลายเป็นเพียงเนินเขาที่บังเอิญได้รับแสงและเงาอย่างพอเหมาะพอเจาะเท่านั้นเอง อย่างไรก็ตามก็มีภาพอื่นอีกเป็นจำนวนมากที่ยังคงเป็นปริศนาอยู่ เช่น การค้นพบภาพลำแสงปริศนาบนดาวอังคาร รวมทั้งภาพที่เหมือนจะเป็นสิ่งมีชีวิตปรากฏอยู่หลังโขดหิน ซึ่งแน่นอนว่ายากที่จะพิสูจน์ว่ามันเกิดจากแสงและเงาเช่นเดียวกับภาพใบหน้าบนดาวอังคารหรือไม่ นักวิทยาศาสตร์ก็ต้องค้นคว้าหาคำตอบกันต่อไป นอกเหนือจากภาพที่ยานถ่ายได้ในอดีตแล้ว ล่าสุดก็มีภาพที่คล้ายกับอารยธรรมอียิปต์โบราณเป็นอย่างมาก ปรากฏอยู่ในภาพ ภาพนี้คือรูปแกะสลักที่ดูเหมือนกับฟาโรห์ตั้งอยู่บนหน้าผา รูปแกะสลักที่เหมือนกับฟาโรห์นี้ค้นพบเมื่อราวปี สองพันสิบ บริเวณแอ่งวิกตอเรีย เส้นผ่านศูนย์กลางราว เจ็ดร้อยห้าสิบ เมตร ลึก เจ็ดสิบ เมตร ซึ่งนักวิทยาศาสตร์เสนอว่าแอ่งอุกาบาตนี้น่าจะมีความเก่าแก่ราว หนึ่งพัน ล้านปีมาแล้ว สิ่งที่น่าสนใจก็คือภาพที่ถ่ายมาเมื่อมองดูบริเวณผนังของหน้าผา รูปแอ่งวงกลม จะพบว่ามีจุดหนึ่งของแหลมที่ยื่นเข้าไปในแอ่งนั้น มันมีสิ่งที่หน้าตาเหมือนกับรูปแกะสลักของฟาโรห์ไม่มีผิด ปรากฏอยู่ให้เห็น เมื่อลองวิเคราะห์บริเวณนั้นก็จะเห็นได้ว่ามันเป็นภาพที่ดูคล้ายคลึงกับฟาโรห์ที่อยู่ในร่างของเทพโอซิริสประทับยืนขาแนบชิดกัน โดยที่ศีรษะสวมมงกุฎขาว ซึ่งสื่อถึงดินแดนอียิปต์ นอกจากนั้นเมื่อขยายภาพเข้าไปดูใกล้ๆ ยังปรากฏให้เห็นใบหน้าค่อนข้างชัดเจน อีกทั้งเสมือนกับรูปแกะสลักนั้นสวมเคราปลอมด้วย เช่นเดียวกับรูปแกะสลักของชาวอียิปต์ และยังมีเครื่องประดับพระศอตามแบบฉบับของชาวอียิปต์โบราณสวมไว้อีก อีกภาพหนึ่งเป็นภาพที่มีลักษณะที่น่าสนใจไม่แพ้รูปแกะสลักฟาโรห์ ก็คืออักษรภาพเฮโรกลิฟิกของชาวอียิปต์บนก้อนหิน ซึ่งภาพถ่ายถ่ายได้โดยยานคิวริออซิตี้และออกข่าวไปทั่วเมื่อปลายปี สองพันสิบสี่ ที่ผ่านมา ภาพนี้เรียกได้ว่าสามารถสร้างความฮือฮาได้อย่างมาก เพราะมันเป็นภาพของก้อนหินบนดาวอังคารที่ดูคล้ายกับแกะสลักเป็นรูปมนุษย์ ทำให้นักวิชาการและนักวิทยาศาสตร์ทั้งหลายได้เสนอทฤษฎีออกมามากมาย ข่าวได้เสนอเกี่ยวกับก้อนหินที่ถูกค้นพบนี้ว่ามันน่าจะถูกแกะสลัก ให้เป็นรูปคนอย่างจงใจ และอาจจะเป็นไปได้ว่ามันคืออักษรภาพที่เกิดจากการแกะสลักโดยใช้ของมีคมบางประเภทแกะสลักลงไปในหิน และเมื่อลองนำภาพบนหินดังกล่าวไปเปรียบเทียบกับหินที่แกะสลักของอารยธรรมอียิปต์โบราณก็พบว่ามันมีความคล้ายคลึงกับอักขระของชาวอายคุปต์ ภาพที่ดูคล้ายคลึงกับอักษรภาพของชาวอียิปต์โบราณนี้ คล้ายคลึงกับภาพที่มนุษย์ยุคก่อนประวัติศาสตร์บนโลกของเรา วาดลงบนผนังถ้ำเป็นอย่างมาก อีกภาพหนึ่งเป็นภาพเครื่องรางสำคัญของชาวอายคุปต์นั่นคืออัง อังก็คือเป็นเครื่องรางของอียิปต์โบราณเป็นสัญลักษณ์ของชีวิต ชาวอียิปต์ส่วนใหญ่จะบอกว่ามันคือกุญแจแห่งชีวิต กล่าวคืออังเป็นต้นแบบให้กับสัญลักษณ์ไม้กางเขนในศาสนาคริสต์ด้วยเช่นกัน นักอียิปต์วิทยาเสนอว่าคนที่ถืออังจะมีเพียงเทพเจ้าหรือไม่ก็องค์ฟาโรห์เท่านั้น เพื่อสื่อว่าผู้ที่มีอำนาจในการให้หรือปลิดชีวิตใครก็ตามอยู่ที่บัญชาของเทพเจ้าองค์ฟาโรห์นั่นเอง สิ่งที่น่าสนใจก็คืออังที่ว่านี้มันไปโผล่อยู่บนดาวอังคารด้วย ยานคิวริออซิตี้ที่ไปปฏิบัติการบนดาวอังคารได้ส่งภาพปริศนานี้มาและได้รับการเผยแพร่เมื่อเดือนมกราคม สองพันสิบห้า ที่ผ่านมา และถ้านั่นคือสัญลักษณ์อังจริงๆก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันว่าเหตุใดมันจึงไปปรากฏอยู่บนชั้นหินของดาวอังคาร อีกภาพหนึ่งที่จะนำเสนอ เพิ่งปรากฏให้เห็นเมื่อปลายมิถุนายน สองพันสิบห้า เป็นสิ่งที่ดูยังไงทุกคนที่เห็นก็ย่อมนึกถึงอียิปต์โบราณอย่างแน่นอน เพราะสิ่งนี้ก็คือพีระมิด เป็นสิ่งที่ค้นพบบนพื้นผิวของดาวอังคาร ข่าวเกี่ยวกับพีระมิดปริศนานอกโลกนี้ ได้รับภาพนี้มาจากยานคิวริออซิตี้ และนั่นอาจจะหมายความว่าดาวอังคารเคยมีอารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ถือกำเนิดขึ้นมาก่อนโลกก็เป็นได้ ภาพที่เห็นมันอาจจะเป็นแค่เพียงส่วนยอด และมีพีระมิดขนาดมหึมาที่ฝังตัวอยู่ใต้พื้นผิวอันกว้างใหญ่ของดาวอังคารก็เป็นได้ ภาพที่เห็นมันคือพีระมิดอย่างแน่นอน มันมีเหลี่ยมมุมที่ชัดเจนเหมือนกับถูกสร้างขึ้นมาอย่างจงใจ แต่นักวิทยาศาสตร์และนักวิชาการเสนอว่าพีระมิดนั้น มันอาจจะเป็นเพียงแค่หินตามธรรมชาติที่มีลักษณะคล้ายคลึงกับพีระมิดเท่านั้นเองโปรดกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดในคลิปต่อไป เราจะสืบค้นหาความจริงมาเปิดเผยให้ทุกท่านได้ทราบครับ